น่าจะเป็นที่ยืนยันชัดเจน เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบที่ 2 เฟสที่ 2 วันที่ 16 ธันวาคมนี้ เตรียมความพร้อมกันหรือยัง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสวัสดิการทันข่าว 4.0 ได้โพสต์ คนละครึ่งเฟสที่ 2 เปิดลงทะเบียนรายใหม่ 16 ธันวาคม 2563 หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ภายในวันที่ 29 ธันวาคม หมดสิทธิ์ ชวด รับเงิน 3,500 บาท มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมต่อได้เลยภายในคลิปกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่สอบถามกันเข้ามา ว่าจะเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 2 รอบที่ 2 เมื่อไหร่ น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับ น่าจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนรอบที่ 2 เฟสที่ 2 วันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปเช่นเดิม เพิ่มอีก 5 ล้านสิทธิ์แค่นั้น ต้องเตรียมตัว หรือเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ทันรอบที่ 1 เตรียมตัวได้เลย ลงทะเบียนไม่ผ่านรอบแรก รอบที่ 1 และลงทะเบียนผ่านแล้วรอบแรกแต่ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ตามที่กำหนด ถูกตัดสิทธิ์ ก็ยังสามารถลงทะเบียนรอบที่ 2 เฟสที่ 2 ได้นะครับสำหรับรอบแรก กดปุ่มรับสิทธิ์ต่อ รับเงินเพิ่มอีก 500 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านรอบที่ 2 ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน หรือก่อนวันที่ 29 ธันวาคม รับเงิน 3,500 บาท เข้าเป๋าตังทันที อย่างไรวันที่ 16 นี้ เตรียมตัวให้ทันให้พร้อมกันนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ หากท่านกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ท่านจะได้รับชมข่าวสารคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใครแน่นอนครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ